บูเช็กเทียนหรืออู่เจ๋อเทียนเกิดเมื่อพุทธศักราช 1167 ณ เมืองลั่วหยางในตระกูลขุนนางพ่อชั้นกลางเป็นเด็กหญิงที่เฉลียวฉลาดใฝ่เรียนรักการอ่านและกล้าตั้งคำถามกับธรรมเนียมที่ผู้หญิงต้องอยู่เบื้องหลัง อายุ 14 ปีเธอถูกคัดเลือกเข้าวังเป็นสนมของจักรพรรดิถังไท่จงแต่หลังจักรพรรดิสิ้นพระชนม์เธอต้องไปบวชชีตามธรรมเนียมหลายปีต่อมาถังเกาจง โอรสของไท่จง ซึ่งเคยชื่นชมเธอมาก่อนได้นำเธอกลับเข้าวังและแต่งตั้งเป็นสนมของตน บูเช็กเทียนค่อยๆสร้างอิทธิพลในราชสำนักด้วยไหวพริบสติปัญญาและความสามารถในการอ่านใจคนเธอวางแผนกำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างฮองเฮาหวังและสนมเซี่ยวจนได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮาในปีพุทธศักราช 1200 เมื่อจักรพรรดิถังเกาจงประชวรเธอเริ่มเข้าปกครองแผ่นดินแทนอย่างจริงจังดำเนินนโยบายปฏิรูปมากมายเช่นใช้ระบบสอบจอหงวนยกฐานะสตรีสนับสนุนพุทธศาสนาลดภาษีและส่งเสริมเกษตรทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ในปี พุทธศักราช 1233 เธอประกาศเปลี่ยนราชวงศ์จากถังเป็นราชวงศ์อู่โจวและขึ้นเป็นจักรพรรดิหญิงองค์แรกและองค์เดียวของจีนด้วยพระนาม เจ๋อเทียนต้าหวงตี้ แม้ถูกต่อต้านจากขุนนางหัวเก่าและบางพระโอรสเธอก็รักษาอำนาจไว้ได้ด้วยความเด็ดขาดและระบบสายลับที่รัดกุม ช่วงปลายรัชกาลพระนางเริ่มประชวรและในปีพุทธศักราช 1248 ทรงตัดสินใจสละราชสมบัติคืนบัลลังก์ให้โอรสและสิ้นพระชนม์ในปีเดียวกันรวมพระชนมายุได้ 83 ปีพระศพฝังที่สุสานเฉียนหลิงเคียงข้างพระสวามีป้ายหลุมพระศพไม่มีถ้อยคำใดจารึกไว้เพื่อให้ประชาชนและประวัติศาสตร์เป็นผู้ตัดสินผลงานของพระองค์ บูเช็กเทียนไม่ใช่เพียงผู้นำหญิงคนแรกแต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าฝีมือและความยุติธรรมที่ไม่ขึ้นอยู่กับเพศหรือกำเนิดพระนางพิสูจน์ว่าผู้หญิงธรรมดาสามารถเปลี่ยนชะตาของโลกได้หากมีสติปัญญาความมุ่งมั่นและหัวใจที่แน่วแน่